ก็มีคนทักไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกว่าเวลาเรายิ้มเราดูแบบสวยฟันเดิมอะมันแบบไม่ค่อยเข้ากับรูปหน้าค่ะรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปแบบเวลาเรายิ้มอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากแก้ใหม่คุณหมอพิมนะคะแบบเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงนะคะแล้วก็เห็นผลงานของคุณหมอพิมรู้สึกว่าเป็นการทำวีเนียร์ที่แบบทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะก็ค่อนข้างจะคิดมากพอสมควรว่าแบบเออมันจะเกิดการเสียวฟันอีกไหมแต่ว่าพอตอนที่ได้ทำแล้วอะมันรู้สึกสบายแบบเป็นการรื้อวีเนียร์ที่เร็วมากๆ ครั้งนี้พอเป็นการรื้อวีเนียร์ด้วยเลเซอร์ค่ะแทบไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็แบบเนี่ยคุยกับคุณหมอเลยว่าแบบเสร็จแล้วหรออะไรเงี้ยเพราะมันเร็วมาก ก็มีคนทักค่อนข้างเยอะเลยว่าแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกว่าเวลาเรายิ้มเราดูแบบสวยขึ้นดูดีมากขึ้น หรือบางคนที่ทำวีเนียร์มาแล้วก็ทักเลยว่าแบบไปแก้วีเนียร์มาใช่ไหม ฟันขาวมันดูเป็นอะไรที่แบบสะอาด การที่เราทำวีเนียร์ที่นี่อะค่ะ สีมันไม่ได้รู้สึกว่ามันทึบ หรือว่ามันจะดูแบบ fake มากเกินไป ก็ต้องเปิดใจค่ะมาทำที่ ADC เท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นที่ที่พินไว้ใจที่เดียวเลยที่จะทำฟันทุกอย่างนะคะทำที่นี่หมดเลย